ขอบคุณค่ะ
โอ้มีอย่างแน่ คุณยาย
เออเยอะ
แกงผักหวานกับมีไก่อุ้ยปลาช่อนแดดเดียว
ไปอุ่นแกง
ปลาช่อน
หน่อไม้ชอบ อีลิสชอบ ไก่
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะตำบักหุ่งน้ำแลปื้อๆมะม่วงซื้อมาจากตลาด มังคุด ญาติพี่น้องเต็มบ้านเลยค่ะ เทียมจำได้ไหมคะนี่ป้าเทียม นี่แม่วิไลค่ะ ที่ออกคลิปบ่อยๆ
แม่เอาเนี่ย
สดดี หอมแท้ เต็มถาด
Yeah.
หวดอันลูกพรุนค่ะพี่น้องค่ะลูกพรุนมาจากฝรั่งเศส คือมากองก็ยออยู่นี่ได้ลูกชิ้นนึ่งซื้อมาจากห้างลาแบ่งไปสักนู้นลูกแบ่งไป
On the
นี่อะไรโอ้ปลา มะเขือต้มก็มี
To hit the
ปลาช่อนแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียวน่ากินมาก ไก่ CF
Yeah,
ส้มตำ
unlucky.
มันฝรั่งทอด ยำข้าวโพดเหรอจ๊ะพี่เจเนี่ย
ตำข้าวโพด
เออตำข้าวโพด ไก่ ไก่ย่าง แกงผักหวาน ลาบหมู ผักกระเฉด
Get the win to get the win to get win right?
ป้ากินนี่ยังก้อนเนี่ย ไส้อั่วไส้กรอก
Premier League always
ชื่อสับปะรดอะไรคะ
สับปะรด อะไรนะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ
พี่ชายสั่งสับปะรดมาค่ะ
แต่ว่าฉ่ำอันนี้ฉ่ำ
ยายมันนี่มีบุญบ่ คือเฮ็ดบุญแท้
บุญบ้าน
คนกะหลาย
บุญลูกบุญหลานมาโฮมกัน เฮ็ดบุญ
ข้าวเหนียวก็เป็นตะนุ่มแท้
ลดลงมา145มึงมีจ้อยในเบียงแม่บ่กินข้าว
โอ้ก็ดีแล้วตัวมันลดไหม
น้องก็ดีนั่นล่ะแต่ว่าอันน้ำตาลสะสมของสูงคือเขา สร้างมา
80 กว่า
คุณนุ่มแท้
Maybe to visit your house.
กินเลยไปเขา
เอากินแล้วไปสันลูก
ยายหิวข้าวไหม
แต่ได้มาหาลงมาตามบอกหุ้งกับที่ข้าวที่หยัง
นี่ เห็นแล้ว คุณยายยังสวยอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะนี่คุณยายยังสวยอยู่เลย78แล้วไม่น่าเชื่อเห็นไหมคะ
เอาหัว โอ้เก็บแถบ
จากเลยของมาสีดำสีอะไร
กินได้ข่าวไอ้เขากล้องไว้ใช่ กินก็กินก็ไม่กิน
นี่นี่
หวานบักค่ะ
อร่อย
สับปะรดเหรอ
ต้มตำ
ที่แม่ที่แรกบาทออกมาเลยมันสิส่ง
ค่ะแม่แม่ที่ได้
ตำทั่วกับแซ่บได้หน่อย
นี่วางห้องเขา
แบ่งกัน นี่ให้แม่ด้วย คนละครึ่ง อะไร
What do you want?
ปลาแม่วิไลรับประทานปลา
You like cherry?
สับปะรดสับปะรดบ้านหวานไง
From France.
อ๋อแกงนี่เลยแกง
คืออะไร
แกงผักหวานผักเอามานี่ผักส้มต
คืออะไร chili
มะเขือให้ได้เนี่ยมะเขือเปราะ
บ่ไม่เกี่ยว
ำเอาไปมากยกยกไปยกไป
เอาไปหันละหันละตะบะเขีย
Maya,
ฮะ
comment on dit cerise en anglais, en thaïlandais?
เชอรี่
อ๋อเชอรี่
เซอรี่เซอรี่
อ๋อ Sorry. Very good.
นั่งนี่
Very good.
Et watermelon?
ไม่อย่างแซ่บที่
And watermelon,
แซ่บ
I have not tried yet, but cherry already.
น้องเมียบอกว่าชูรส
Very good.
ยูโรก็สิใส่หลายปานนั้นบ่
ให้ลูกคนกินซื้อมาเลย
ไส้อั่วก็มี
กิน
เอาบะเมียใส่อั่วมัน
แล้วยังอื่นว่าใส่อ้วนนี่
ข้าวโพด You must try this one.
ไก่ก็มี
You must try.
C'est quoi, banana? Pineapple?
Pineapple. Very good. Very good.
ข้าวเหนียว
Very good from Thailand.
กับไก่กินไก่
กินข้าวซ้ำบ่บ่
ไอกิ
เขาบ่มากินข้าว
มีตำถั่ว
เที่ยงนี่
ละไส้กรอกหมูอยู่นี่
เอาไป
ไม่เอาเหรอ
แกงเนี่ยได้เนี่ย
อ่าก็อร่อยนะ
แซ่บกับแซ่บเนี่ยตำสมตำแซ่บ
แบ่งครึ่งเลยนะไอ้ปลาเนี่ยแบ่งครึ่งทอดเอา
เทียมมา
ไม่มีน่ากินไม่มีจานอะไรเลยเยอะดอกเยอะดอก
แกงงั้นน่ะ
แกงกินผักหวาน
เอ้ามาเจอ่ะ
เดี๋ยวลงมา
ยาแกงผักหวานค่ะ ไม่เอาเหรอทำไม
สุดได้ป่ะ
โอ้ยปลามันมี
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็มีนะคะ
ไม่เป็นไร
ตำส้มตำตำบักหุ่งตำเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
หนูกิน
ไอ้นากินลงมาบ่
ไม่เจอ
ไม่ไก่ย่างอะไรยังก็
เขาสวนกวาง เขาสวนกวางหรือวิเชียรบุรี
แม่กินไหม
ขอพักกัน
เด็ดดิ
ปกติแล้วน้ำเขาเขียนเขาซองไว้ในบอลเนี่ย
หนูเข้าไป เอ๊ะทำไมมันว่างเปล่าอย่างนั้น
เหลือช่องนิดเดียวก็ยังดีแต่นี่
ลืมบอกว่า ตอนนี้เขา renovate
เนี่ยชิมมา
แสดงว่า
ชิมมาแล้ว
น้ำในปัจจุบันอะไรของมันเนี่ยน้ำ
อ๋ออันนี้ห่าง
เทศบาลแทบติดเต็มบอลหมดเลย
คนน้อยนะพี่เจ คนไม่เยอะนะ
อย่างรู้กันท่านเกี่ยว
ไป ห้างอื่นหมดละ
เลย
จำตัว
เดี๋ยวจัดการเองสตอ เดี๋ยวเราก็เอาขนมจีน ยงยงเข้าหากันเนาะ
น่าเกลียถึงว่าตำหูเอามา
เอากระดูกเอริสมาเห็น เสียดายดู ตรงกระดูกส่วนนี้เขา
เนี่ยอร่อยสุดแล้วเนาะ
นะใช่ใช่ ไก่ที่บ้านนะเวลาเขากินเสร็จนะหนูจะเป็นคนแบบเอามาแทะจ้ะหนูเสียดายตรงเนี้ย
เอาเลยครับ
เหนียวอ่ะ
ไอตัวเชอรี่เราไปไหนเนาะที่เราล้างไว้น่ะ
นู่น
โซฟาอ๋อ
มาเด้อ คนอยู่ต่างประเทศ มาทานส้มตำด้วยจ้า วันนี้หนัก ส้มตำนะคะ เอาป่ะแม่เอาป่ะ เอาป่ะจังหน่อยป่ะเอาป่ะ เอาสอมมาส่วนแล้วเหรอ
เอาขึ้นลงทางไหน
เอากันดังไฟใส่วงแล้วกันเอาแนวแขวนปากวงไว้นะแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาอง
ดังไฟไว้ทั้งคุณโอ่งอ่ะ
แมนปักดังไฟไปทั้งต้นเอาทานใส่เดียวเนี่ย
ก็เหลืองเออดีแท้ ชิมชิม
ยายมาให้ยายนั่นไง
หอม
ไม่ลอง
มันต่าง
อันนี้ไง นะลงหน้าไม่เสียนะ นั่งยอง
มานี่
โอ้ยเสียดาย
นั่งเป็นนั่งล้างจานเหรอยาย
นั่งบ่มีเก้าอี้นั่งบ่มีเก้าอี้หน่อยนะ
Because you drink coffee every day, right?